<tôi nghe qua> oh <cười> <cười> mẹ cô <laughs> <laughs> thai <Go>, mẹ <laughs> mẹ thai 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 mẹ วายอยู่อยกแวนะเด้อเด้อเด้อเฮ้ยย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 ทยายยยยยย่ยยยยยอยอยยยยยอยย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 ยาเจยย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 ยนยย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 กยยยอยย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 ่ยยยยยยยาย ไอเดียหวานตะกันแม่มุี